อึ้งหุ่นล่าสุดแพทริเซียหลังคลอดหนึ่งสัปดาห์พุงยุบไวมาก ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่เต็มตัวแล้วล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวแพทริเซียหลังจากคลอดลูกสาวคนแรกน้องเอลิเซียให้กับโน๊ตวิเศษ และล่าสุดคุณแม่แพทริเซียนั้นก็ได้ออกมาอัปเดตภาพหุ่นของตัวเองหลังคลอดได้หนึ่งสัปดาห์พุงตอนนี้เริ่มยุบแล้ว โดยแม่แพทนั้นได้เตรียมตัวกลับมาฟิตหุ่นให้สวยแซ่บอีกครั้ง นอกจากนี้แม่แพทนั้นก็ยังได้แชร์เมนูอาหารเช้าที่ทานด้วย ไม่ว่าจะเป็น Chinese herb, nuts, greek yoghurt, oatmeal, banana and onsen egg เรียกได้ว่าอุดมไปด้วยอาหารโปรตีนวิตามินเกลือแร่แบบครบจัดเต็มเลยล่ะค่ะ เชื่อได้ว่าอีกไม่นานคุณแม่ต้องกลับมาปริ้งกว่าเดิมแน่ๆเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ